จวดแล้วเบิ่งก่อน โอ้ยเออ
เอ้ยฉันก็เนาะ
มีเวียกหยังซะมื้อนี้เนาะมื้อนี้ขึ้นมาหาทางพ่อตู้โจยมื้อนี้
โอ้ย โอ้ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะก็มีเวียกอยู่
โดย
มีเวียกมาเฮ็ด นี่แหละว่า ว่าสิขึ้นมาเฮ็ดบทบันทึกเรื่องเรือนเรื่องชาติลาวนี่แหละ
อืม
คือเห็นคือฮู้คือเห็นกันนั่นแหละที่ผ่านมามันก็
มื้อ มื้อนั้นเนาะ
อ่าเป็นเรื่องเป็นราวหลายอย่างหลายแนว นั่นคือมันบ่มีเรื่องหยังก็เฮาก็บ่บ่อยากบ่อยากเฮ็ดหรอกพี่น้องเนาะ เฮาซอยเพิ่นแล้วเฮาก็ก็แล้วไปซี้นะเฮาก็บ่ได้อยากมาวุ่นวายอิหยังกับ กับเพิ่นซี้นะอ่า
โดย
ซอยไปแล้วก็แล้วไปเนาะ แต่บัดนี้เราก็เห็นพฤติกรรมเพิ่นมันเกิดเรื่องราวนั้นนี่ขึ้นก็ บัดนี้ทางผู้ใหญ่เพิ่นก็กังวลใจแม่นบ่ล่ะถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบซี้ต่อไปอ้าวสมมุติว่า เว้าบ่ได้เด้คนเราเนาะบางเทื่อคิดบ่ดีบ่งามผิดร้ายกันมาอีกโลด
โดย
อ่าขายเรือนขายชานโลด ย้าน โอ้หั้นนะ อ่าบัดนี้ก็เลย จักสิพ่อแม่พี่น้องเพิ่นสิเห็นดีนำบ่หรือว่าจั่งใดบุนี่เนาะ
เอาพี่น้องเนาะกราบทักทายสบายดีเด้อสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสู่คนพี่น้องเนาะ หรือว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศพี่น้องเนาะก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง บ่าวชาลี Channel อีกแล้วพี่น้องเนาะพบๆกันคือเก่าเนาะพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็มาอยู่อ่าณบ้านชานของ พ่อตู้โจยและก็บ่าวสายฝนพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็มานำกันสามคนคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ มีบ่าวคำบ่าวชาลีบ่าวแสนพี่น้องเอ้ยเนาะ มากับฝนตกฝนลิ้นพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าทางกับเปื้อนๆอย่างที่เห็นเนาะรถก็ อ่าโตพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้ก็มา อ่าเรียกประตูโจยไปที่เรียบร้อยแต่ว่าทางประตูโจยบ่อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าโต นี่ก็มานำกันสามคน พอดีว่าเมื่อรับก่อนบ่ได้มาหาทางประตูโจยแต่โดนๆพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็ มี อ่าเรื่องด่วนนะพี่น้องเนาะทางบ่แสนสิมามื้อนี้เนาะพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่ เห็นทางประตูโจยเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะติดต่อบ่ได้พี่น้องเอ้ย อ่าโต ไปหาบ่สิงก็บ่เห็นไปหาประตูโจยก็บ่เห็นพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาพี่น้องเอ้ยเนาะจังไดก็ฝากติดตามนี่เด้อพี่น้องเด้อนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่พี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยว สิพากันอ่า มาหาประตูโจยเนาะเดี๋ยวสิ อ่าสัมภาษณ์ทาง อ่าตามทางกันก่อนพี่น้องเนาะโอ้ลมกันไปที่ใดพี่น้องเนาะยังไง ทางประตูโจยเราไปหาเสบกเสเวตเราพี่น้องเลยเนาะยามให้ตะกะ มากับฝนตกคือเก่าเนาะ เอาบัดชวนเด้อว่าคำอุทุมพา
เออพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อพี่น้องเด้
เออเนาะ
อ
เป็นได
ฮะ
เป็นได
นอนถ่าทั้งบ่ตู้โจยก็ยังบ่เห็นมาว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
เป็นเป็นตื่นนะบ่
ตื่นหนึ่งเลย
<laughs>
หูตาจนแดงหมดว่าซั่น
เออเราไปไสเนาะ
จักเลาไปทางใดพี่น้องเนาะ
อืม
มาก็สมอยอยู่เด้มาก็เห็นปิดประตูตะม่อมอยู่เนาะ
บ่ใส่ฝนมันก็ไปเฮ็ดเวียกแหละเนาะ
อืม
อืมหลังจากหลังจากมื้อนั้นพี่น้องเนาะก็
เพิ่น
ทางบ่าวสายฝนเพิ่นก็ อ่า ดีขึ้นเนาะอ่าหรือว่าปรับความเข้าใจกันพี่น้องเอ้ย
อืม
อ่าก็ถือว่าเพิ่นก็สิได้มาขอโทษขออภัยทางบ่แซนแหน่พี่น้องเอ้ยมื้อนั้นก็
เออ
อ่าที่ว่าบู่วามไปว่าซั่นพี่น้องเนาะขอโทษ
ใจร้อนเกินไปว่าซั่นติ
แม่นเพิ่นก็เลยอ่าโทรมาบอกขอโทษขออภัยบ่แซน
บ่
อืมที่ว่า
อืมแต่ว่าคือตอนนี้เราบ่ได้อยู่บ้านแล้วเนาะ
แม่นอยู่แต่ผู้ตู้โจย
ไปเฮ็ดเวียกแล้ว อยู่แต่พ่อเฒ่าโจยเลา
แม่นแต่ว่าผู้ตู้โจยบ่อยู่
เจ้าคิดว่าเราไปทางใดเจ้า
น่าจะน่าสิเข้าในบ้าน
ไปหาใส่ เบ็ดบ่หรือว่าไปในบ้าน
น่าสิเข้าในบ้านแล้วก็ จอบนา นี่แหละข้อยก็คิดไปซื่อๆดอกแล้วจักสิเลาสิไปทางใดแหละ
เออ ที่แน่ๆก็คือบ่รู้ว่าเราไปทางใดเด้อพี่น้อง
บ่แม่นบ่รู้ว่าเลาไปทางใด
เออ ถามอยู่เด้ถ้าบ่คำถามอะเรือนใกล้ข้างๆนี่ก็ว่าผมมื้อเช้านี้น่ะเห็นอยู่ เช้านี้น่ะเห็นอยู่แต่ว่าเราออกไปช่วงสายๆนี่นะ
อืม ช่วงนี้สวยเนาะ
อืม บ่รู้ว่าเราไปไส
อืม อือๆ
กะว่ากะว่านี่ตอนแรกนี่แม่นมาอยู่เบิ่ง บ่คำคิดว่า
ฟังเบิ่งมื้อแลงเนาะ
อืม
อืมสิได้จอบอันคือบ่สิงนี่แหละว่านี่
สิได้จอบได้ช่องไปซั่นแหล้ว เนาะ
<laughs> ตอนนี้บ่สิงก็ยังบ่มาเนาะมื้อนี้ก็
เออ อันนี้ก็ช่วงประมาณสี่โมงห้าโมงนี่ก็มาแล้วว่าบ่สิปะเฮือนปะซานเนาะ
อืม ตอนนี้ก็บ่ายเนาะบ่ายสิเข้าบ่ายสองบ่ายสามแล้ว
อืม
เดี๋ยวนั่งโอ้ลมกันไปแหล้วพี่น้องเนาะรอก่อน
แม่น สามท่าละมาได้เฮ็ดได้ซั้นเนาะ
แม่นอืม
เพราะว่าหลักๆก็คือ มีทางผู้แสนเพิ่นมีเวียกอยู่แล้วมื้อนี้ก็ได้เนาะ
แม่นมีเวียก
กับทางพ่อเฒ่าโจยเพิ่นแหน่ มีแต่ว่าพากันอยู่นี้พี่น้องเอ้ย
เนาะพี่น้องเนาะเราติดตามนำกันพี่น้องว่าสิเป็นเวียกหยังพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้เนาะ
แม่น
อ่าแต่เราก็ดีใจแล้วล่ะที่ว่าทางบ่าวสายฝนเพิ่นก็กลับ ตัวกลับใจได้เนาะพี่น้องเอ้ยอ่า
อืม เพิ่นเปลี่ยนเพิ่นแปลงแล้วเด้
แม่นไกลกว่า
เห็นว่าเราบ่เปลี่ยนบ่แปลงโอ้ยเนาะ
บ่กล้าเข้ามาแล้วข้อย
บ่กล้าเข้ามาแหล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ
อ่า
ผู้เป็นพ่อนี่ก็อีโตนเลาเด้เนาะเฒ่าแล้วเด้
แม่นเฒ่า แก่เสียศาลาพี่น้องเนาะมื้อนั้นเราก็เว้าอธิบาย
อืม
อ่าเว้าแนวมันดีเบิดพี่น้องเนาะเราก็โอ้แนะนำเบิดทุกอย่างทุกแนวพี่น้องเอ้ย
แม่น
จนบ่จักความสิเว้าเลยมื้อนั้นก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะทั้งบ่าวสดีกับบ่าวแสนพี่น้องเอ้ย
<laughs> มันกำลังร้อนคือว่าแหละเนาะ
แม่นแฮ่งสิแฮ่งสิเอามาอยู่นั่งใกล้กันบัดแฮ่งสิงืดใส่กันพู้นน่ะ
กำลังเดือด โอ้
คราวเดียวนึงว่ามื้อน่ะ
เออ
<laughs> อ่ามื้อนี้ใครแหน่
อันตรายอยู่แบบนี้
แม่น แต่ว่าก็ดีเราก็กลับตัวกลับใจแล้วพี่น้องเอ้ยเราก็ดีใจนำเนาะเราคิดได้เนาะว่าเออ
แม่น
การที่เราเฮ็ดลงไปมันบ่ถูกเนาะแล้วก็
แล้วก็รู้สึกผิดอยู่เนาะ
แม่นเราก็เลยไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานตอนนี้ก็พู้นแหละอยู่เวียงจันทน์พู้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะไปเฮ็ดงาน
โอ้เราไปก็บ่ได้ใกล้เนาะ
ไปเฮ็ดงานก่อสร้างว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
เออ
เป็นกรรมกรแหล้วเนาะก่อสร้างเนาะ
ดีคือกันมันจั่งแบบว่ามีวิชา มีความรู้ติดไม้ติดมือมา
อืม
มาฮอดบ้านมาฮอดเรือนนี่ก็หาเฮ็ดเวียกแถวบ้านนี่ก็ เออ ได้คือกันนะคันว่าเราเป็นนี่
อยู่ แต่เราเป็นนี่เนาะเวลาเราเป็นมีวิชาความรู้มาเนี่ยโอ้ย
อืม
เฮ็ดเรือนเฮ็ดชานลั่นแป้นเนาะคนรับจ้างไปจั่งซั้นก็ไปเฮ็ดโอ้ได้เงินได้คำอีกพี่น้องเอ้ย
อืม อืม วิชาเฉพาะตัวเลยวิชาติดตัวเลย
แม่น
พากันนอนบ่เกือบตกเตียงพี่น้องเอ้ยชะเง้อ
<laughs> นอนถามตู้โจรพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออมันมืดฝนก็รอก้อมนอนช่อยๆเนาะ
อืมมากินนี่ก็ฝนตกอืมรถก็เปื้อนเบิดพี่น้องเอ้ย
อืม
รถบ่แสนเรากำลังล้างใหม่ใหม่
อืม
<sighs> คน
ทางเบิ่งตอนแลง
ทางเมืองบ่แลง
อืมพากันขึ้นมาสามคนมื้อนี้ก็เลยเนาะ
แม่นมีบ่าวคำและบ่าวแสนพี่น้องเอ้ยกับบ่าวสาลีเองพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น มาช่วงยามใดก็คือว่าพี่น้อง ฝนก็ได้คือว่าเป็นมุกเป็นใจให้ก็ดีอะเนาะ ตกริน
มีรูปซุ่มเย็นพี่น้องเอ้ย
ข้อยสะออนแต่เรือนรถเขาเจ้านี่
มาเขตนี้เฮือนรถไถงะยาวเนาะเฮ้ยเนาะ
เออ งาม
พี่น้องเอ้ยเนาะ ถนนหนทางเพิ่นก็สะดวกสบายเนาะ
คัก
เออคักอยู่เฮ็ดแบบนี้ถนนทางเพิ่นก็
ไปง่ายมาง่ายอยู่
แม่น
เห็นว่าวิทย์หมู่บ้านนี่ลงไปนี่มันเรียบร้อยแล้วบัด ทางนี่เฉพาะเขาเจ้าเฮ็ดนี่มันสุดทอวิทย์หมู่บ้านนี่นะพี่น้อง
ไปไป ไปฮอดบ้านนั่นสิไปเข้าทางบ้านน้องอเวยพู้นเนาะ
เนาะ เออ
แล้วก็ยากแหน่
ยากแล้วนะ
อ่าพี่น้องเอ้ยแล้วก็พู้นแหละไปทางบ้านน้องตุ้ยนี่ก็แฮ่งยากเนาะโอ้ยจากที่เห็นตอนรอบนั้นพี่น้องเนาะรถขี่รถจักร
พูดแล้ว จาก จากที่เห็นได้
<laughs> โบ้ยเชื่อบ่ตกสิแฮ่งคัก อ่าพลาเตอะพลาเติ้นนะพี่น้องเอ้ย
เออเจิดซ้ายเจิดขวาอยู่นั่นแหละ
<laughs> มันต้องไปยามแล้งเนาะ
อืม
ยามแล้งหรือว่ายามฝนบ่ตกพี่น้องเอ้ย
ยามแลงมันโอเคอยู่
อ่าสิสิโอเคกว่าแล้วก็ต้องขี่รถจักรไป เออแต่ว่าเอารถใหญ่ไปซี้นี่บ่ได้เด้พี่น้องเอ้ยอ่าถีบรถซื่อๆ
บ่รอดดอก ฮอดได้แถวนั้น
อ่า เพราะว่ามันโอ้ยมันนั่นเนาะ
มีแต่หมาลาวจะอยู่นี่พี่น้องเนาะ
เฝ้าเรือนไว้ท่า
อืม
<laughs>
เฝ้าเรือนอยู่เนี่ย
เออ มันล็อกไว้ซ้ำเนาะโอ
อืม้
ยพี่น้องเอ้ยโอ้ มันก็บ่มีหยังหลายแล้วพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มา ว่าสิมามามีเวียกอะไรพี่น้องเนาะมีเวียกมาคุย กับประตูโจยพี่น้องเนาะเรื่องเรือนเรื่องซ่านนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวทางบ่าวสาลีสิเข้าไป อ่าถามเพิ่มเติมทางบ่าวแสนอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องเนาะว่าเราสิมามื้อนี้ แม่น หยังแหน่พี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวสิไปถามบ่าวแสนก่อนพี่น้องเนาะ อ้าโต ยันฝนตกอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็พู้เนาะ อ่ายันบ่ฮู้อยู่เด้อพี่น้องเอ้ย อ้าโตมาโตโซโตโซทางนี้ก็ได้ เนาะ นอนแล้วจักพี่น้องเนาะจวดแล้วเบิ่งก่อน โอ้ย
เอ้ยฉันก็เนาะ
เออ
โอ้ย
<laughs> โอ้ย
โอ้ขาดได้มื้อนี้ตื่นได้ติ
เนาะ
โอ้
โดดดงโดดเนาะสบายดีเด้อเนาะสบายดีพี่น้องเอ้ย
เป็นน้ำฝนสิตกนี่แหละ น้ำฝนสิตกนี่แหละยังง่วงนอนอยู่โอ้
โอ้ยกินนี่ก็ได้กินนี่ก็ได้ตื่นเด้อกินนี่ก็ได้
ผมมาอีกเทื่อ โอ้ผมมาอีกเทื่อเนาะโจยกะ
เออเราไปไสเนาะประตูโจยนี่
เดี๋ยวจะออกไปว่านะออกไปทำคลิปแล้วก็ กลับเข้ามาใหม่เพราะว่าจัง
กลับเข้ามาใหม่เนาะ
มื้อนี้ยังบ่แล้วหรอกมื้อนี้
บ่แล้วบ่
<laughs> บ่แล้วหรอก
มีเวียกหยังซะมื้อนี้เนาะมื้อนี้ขึ้นมาหาทางประตูโจยมื้อนี้
โอ้ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะก็มีเวียกอยู่
โดย
มีเวียกมาเฮ็ด นี่แหละว่า ว่าสิขึ้นมาเฮ็ดบทบันทึกเรื่องเรือนเรื่องชาติลาวนี่แหละ
อืม
คือเห็นคือรู้คือเห็นกันนั่นแหละที่ผ่านมามันก็
มื้อ มื้อนั้นเนาะ
อ่าเป็นเรื่องเป็นราวหลายอย่างหลายแนว นั่นคือมันบ่มีเรื่องหยังก็เฮาก็บ่บ่อยากบ่อยากเฮ็ดหรอกพี่น้องเนาะ เฮาซอยเพิ่นแล้วเฮาก็ก็แล้วไปซี้นะเฮาก็บ่ได้อยากมาวุ่นวายอิหยังกับ กับเพิ่นซี้นะอ่า
โดย
ซอยไปแล้วก็แล้วไปเนาะ แต่บัดนี้เราก็เห็นพฤติกรรมเพิ่นมันเกิดเรื่องราวนั่นนี่ขึ้นก็ บัดนี้ทางผู้ใหญ่เพิ่นก็กังวลใจแม่นบ่ล่ะถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบซี้ต่อไปอ้าวสมมุติว่า เว้าบ่ได้เด้คนเราเนาะบางเทื่อคิดบ่ดีบ่งามผิดร้ายกันมาอีกโลด
โดย
อ่าขายเรือนขายชานโลด ย้าน โอ้หั้นนะ อ่าบัดนี้ก็เลย จักสิพ่อแม่พี่น้องเพิ่นสิเห็นดีนำบ่หรือว่าจั่งใดบุนี่เนาะ
โดย
จักสิผิดจักสิถูกแหละพี่น้องก็ อ่าอันนี้เรามาก็เลยอันนี้ก็ทางบ่แซนก็เฮ็ดตามจุดจุดประสงค์ผู้ใหญ่เพิ่นบอกเนาะ
อืม
บอกว่าเฮ็ดบทบันทึกไว้คือบ่ให้มีสิทธิ์ขาย ที่เราเฮ็ดนี่บ่แม่นว่าสิเฮ็ดไว้นั่นได้ยึดได้พี่น้องเนาะคือแบบว่า
บ่แม่นบ่ยึดเนาะ
เฮ็ดบ่ให้เพิ่นมีสิทธิ์ขายหั้นนะคือเรื่องเรือนเรื่องชานนี่คือ
ย้านเพิ่นขาย
เราเฮ็ดให้เพิ่นอยู่เด้เราบ่ได้เฮ็ดให้เพิ่นขายเราเฮ็ดให้เพิ่นอยู่ซี้นะแต่ว่าถึงเพิ่นจะบ่คิดว่าเออบ่ขาย ก็เราก็มองบ่เห็นแม่นบ่ล่ะในอนาคตแต่ว่าถ้าเรามีเฮ็ดบทบันทึกไว้ก็ มันก็มันก็ยังยากอยู่อะนะถ้าเราเว้ากันลมๆเว้าเอากันแต่ปากก็มันก็ยังแบบยังบ่นั่นปานใดถ้าว่าเรามีหลักฐานหรือว่า มีบทบันทึกไว้
บันทึกไว้เนาะ
อ่ามีลายศอกลายเซ็นในบ้านคักแน่ก็ถือว่ามันก็ เว้ากันมันก็เว้ากันมันก็มันก็จะนั่นอยู่จั่งซี้นะมันก็ยากอยู่ซี้นะว่าซั่นซะ
อืม แม่นใครก็บ่จดบันทึกเนาะ
มีหลักฐานอิหยังคักแน่แม่นบ่ล่ะถ้าว่ามันบ่มีหยังเลยก็โอ้ เว้ากันไปซื่อโอ้ยเว้า <laughs> อ่าเว้าแต่ลมไปซื่อก็ฮ้วยมันมันมีมันเปลี่ยนผันไปได้เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
ว่าโอ้มาแล้วบ่อยู่ซี้เด้อ
พอสิได้ถามเนาะก็เนาะ
บ่ได้ไปนะโทรหาแล้วก็บ่ติดเด้
เออ โทรศัพท์เราเสียไปจักบ่เนาะ
โทรหาแล้วก็บ่ติดบาด
แบตเบิดไปจัก
อ่า โทรหาแล้วบ่ติดก็จักสิได้บาดนี้ ตั้งแต่เกิดเรื่องมื้อนั้นก็โทรหาบ่ติดเลย อ่า
อืมตั้งแต่มื้อนั้นเลย
อ่า
จักเป็นไดซะเราก็ได้
มาถามคนในเรือนบ้านหรือว่าเห็นเราอยู่แม่นบ่
เห็นมื้อเช้านี่เห็นอยู่เพิ่นว่าเพิ่นว่าตอนเช้าน่ะเห็นอยู่ว่าซั่น
อืม
แต่ว่าตอนบ่ายมานี่บ่บ่ฮู้ว่าเลาไปไสว่าซั่น
แต่ก็ก็บ่ยากเนาะก็มีมีเบอร์โทรเราอยู่หากโทรบ่ติดนี่นะ มีแต่ถ่ายว่ามีแต่ถ่ายค่ำนะสิบ่มาบ่ค่ำแต่ว่าค่ำ <laughs> เพราะว่าค่ำก็ยังบ่มาก็โอ้บ่จักว่าแล้ว
อืม จังหวะ อืมพังเบิ่งตอนแลงนี่แหละเราก็ได้
อ่า อ่า ว่าขึ้นมาใหม่บ่มาใหม่บ่หรือว่าเมื่อก่อนบ่หรือว่าพักอยู่แถวนี้เด้อใกล้ๆแถวนี้มามามาเฮ็ดบ่อ้าวบ่ได้
อาพี่น้องเอ้ย อืม
จังได๋ซะพอ
เพราะมันก็ไกลเด้เพื่อสิกลับไปกลับมาคือว่าเด้
เนาะ แต่ละมื้อก็คันบ่คือเราอยู่เขตนี้แหละมัน
เออ ร้อยร้อยกิโลพู้นเนาะ
ร้อยอะร้อยกิโล
ไปกลับก็สองร้อยเลยพี่น้องเอ้ย
เออไกลซี้นะ
แม่น
ถ้าเราอยู่แถวนี้ยังว่าเออตื่นเช้ามาก็เฮ็ดมันก็ไว นี่เพื่อจะออกมาแต่บ้านก็โอ้จนดึกจนดื่นเอ้ยบ่แม่นจนสวยจนเช็ดจนสวยเนาะ
เพื่อสิได้ออกมาแต่บ้าน้
โอ ยเนาะจักสิว่าได้ใดแหละไปก็ได้
อาเนาะมีแต่ถ้าติดตามเนาะพี่น้องเนาะว่า อ่าทางเราสิถ้าว่าพ่อตู้โจยเราสิมา ไวหรือมาช้าพี่น้องเนาะ
อืม ติดตามเบิ่งผู้ตู้โจยนะเราสิมาหรือว่า
อืม
หรือว่าจั่งใดพู้นนี่ เราก็ยังบ่ทันได้รู้ซำใด
ยังบ่รู้เนาะ
ยังบ่ได้รู้ซำใด
อืม
<laughs>
หากเราว่ามื้อนั้นแล้วคือว่าจั่งใดซะมื้อนั้นเนาะ
อืม
นี่คือหญ้าคือเราถางอยู่ซั่นน่ะเนาะ เราเสียหญ้าอยู่บ่ขึ้นแปลนบ่
เอ๊ะเปลี่ยนทุกพูดอยู่
แม่นบ่ แม่นหญ้าข้อยดึงมื้อนั้นบ่เนาะ
<laughs> หาเบิ่งนี่แหละฟังเบิ่งคำว่าแล้วบ่มาก็ไปแล้วออกไปโลด
อืมก็เรือนหลังนี้ก็ปิดตัวแม่มอยู่เนาะ
อืม
ฮะ เออคักแท้หลังนี้ก็ กระจาดอย่างดี
โอ้อันนี้ก็หลังหนึ่งเลยเด้นี่เฮือนนี่ก็
เป็นเรือนสองหลังในประตูโจยนี่ อืม
ทำนี่แหละเฮือนนี่เฮ็ดซำนี้บาดนี่
ก็บ่ต้องเฮ็ดหลังใหญ่เนาะคำว่าเฮ็ดเรือนเนาะ เฮ็ดใส่ผ้ากระจาดเอา
<laughs> พอได้อยู่
เฮ็ดคักแหละเฮ็ดคักหลายคนบ่อยากอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> เฮ้ยเฮ็ดงามเฮ็ดคักแล้วมัน
พอได้อยู่ <laughs>
บ่มีคนอยากอยู่เนาะ
อ่า
เออ
เฮ็ดสิแล้วทำนี่ก็โอเคแล้วนี่ก็
อืม
พอได้ชวนได้เช้าไปจังซี่ก็
<sighs> ไปสายน้องๆมีแต่รอติดตามนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่สดีก็สิ อ่าได้ จบคลิปซะก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
ตามเบิ่งหั้นแหละยังว่ายังบ่ทันได้ว่าจั่งใดดอกมีแต่ว่า
ก็ มีแต่ รอติดตาม
หาว่าได้คุยหาได้คุยได้ฟังกับเราก่อนถามว่าคุยกับเราก่อน
โดย
จั่งใดก็
ไปไปพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยๆสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
สวัสดีเด้อเนาะ อ่าตัวมื้อนี้ก็มีแต่อ่า <coughs> ลองเฮือนแล้วก่อนเนาะบุกลุกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ อ่าเป็นจั่งใดเนาะเนาะ โจรได้บ่นี่พี่น้องเป็นโจรได้บ่นี่ ปล้นปล้นประตูโจรได้บ่นี่ โอ้ย ค่าหน่อยๆค่าค่อยนี่ก็เข้าบ่ได้เนาะ เอ้าพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเฮือนสาลานแป้นเราก็ยังคือเก่า เนาะ เราก็อยู่อยู่นะเราก็จุไฟหนึ่งข้าวเป่าไฟอยู่พี่น้องเอ้ย อืม ข้าวน้ำซ้ำปลา ข้าวแห้งแล้ว อ่าเพื่อได้เกลือไก่แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ หม้อนึ่งหม้อแกงให้แตกให้กระโปะ เออ อืมอืมอืม <sighs> ยังไง ปูนก็ยังกระสอบหนึ่งพี่น้องมาปูน ยางขาวไว้ใน ปูนหนึ่งกระสอบพี่น้องเนาะมีเงิน อืม เอาเราไปคือเก่าเอาไป อ่ะสำหรับพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้กะทางเราสดีกะสิได้ อ่าจบคลิปซะก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ คลิปสองเทื่อแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เพื่อได้ว่าทั้งอ่าประตูลาวพี่น้องเนาะกะบ่อาจารย์ใดกะมีแต่ อ่าขอความคิดเห็นทางผู้หลักผู้ใหญ่เนาะหรือว่าทาง เอฟ ซี เพิ่นทุกๆท่านเนาะ สิเห็นดีนำบ่เนาะพี่น้องเนาะก็คือกันไว้พี่น้องเนาะ ย้านว่าอ่าผิดกันอีกย้านว่าเอาดินดอนตอนหญ้าไปขายพี่น้องเนาะ ก็เลยสิจดบันทึกไว้พี่น้องเอ้ยเนาะจังใดก็ เป็นกำลังแรงใจเด้อพี่น้องเด้อเนาะจังใดก็เป็น ติดตามนำกันพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ยังบ่ตู้จุยแล้วก็ยังบ่ฮู้พี่น้องเนาะตอนนี้ก็เนาะ อ่ามีแต่ รอ ฟังนำกันเนาะพี่น้องเอ้ยว่าเราสิ อ่ามาตอนใดอ่าตอนนี้ก็คือถ้าประตูจุยเรามาพี่น้องเนาะแต่ว่าเราก็ยังบ่ทันมาเนาะ บ่ฮู้ว่าเราไปไสพี่น้องเอ้ยเนาะ พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ถามทางเฮือนข้างๆเพิ่นก็ อ่าเรียกพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ เพิ่นก็บอกว่ายังยังอยู่ตอนมื้อเช้าเห็นอยู่ซั่นพี่น้องเอ้ย เนาะมีแต่หญ้าพี่น้องบัดนี้เนาะ อ่าโต ตกไปแล้วบัดนี้ โอ้ โอ้ฝนตกบ่ลิ้นพี่น้องเอ้ย อ่า หกเบิดพี่น้องเอ้ยเนาะคือว่าได้ยามฝนพี่น้องเนาะหญ้ามันก็เกิดไวเนาะ เฮ้อเด้อ ไปพี่น้องเนาะจะจั่งใดก็ จะได้ลำลาไปก่อนพี่น้องเนาะ ฝากเป็นกำลังแรงใจเด้อพี่น้องเด้อเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ เป็นกำลังแรงใจให้ทางบ่าวสาลีแหน่เด้อพี่น้องเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ทางบ่าวสาลี ลำลาไปก่อนเนาะ ก็ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยพ่อพี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนพี่น้องเนาะคำว่าคำจาใดทางบ่าวสาลี บ่ประมวลนนหูเนาะขอโทษขออภัยหลายพี่น้องเนาะ ก็เลยก็ขอโทษขออภัยทางพ่อพี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกๆท่านเนาะว่าทางผู้หลักผู้ใหญ่ เบิดสุผู้สุคนเนาะ อ่าบางคำว่าคำจาใดทางบ่าวสาลีบ่บ่ถูกควรจังใดก็ขอโทษเด้อพี่น้องเด้อเนาะ สำหรับคลิปนี้ลำลาไปก่อนสำบายดี